ครับผมนี่ครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วเนาะครับ ไฮ่ล่างนี่ เฮาล้าง ตบกันเทียขึ้น ครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ นี่ก็มาสานงานต่อก่องานเพิ่มครับผม ไฮ่นี่ก็ล้างใหม่ครับผม หลังจากแล้วแล้ว ไฮ่เทิง พ่อใหญ่ว่าเฮ็ดไฮ่นี่อีกก็ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ที่ให้การสนับสนุน นี่ก็สิคือเก่าล่ะครับ เราอยากได้กันเทียก็อัดกันเทียขึ้นแล้วก็สิล้างดิน นี่แหละครับ การเฮ็ดงานของผม <coughs> ก็บ่ค่อยมีหยังหลายดอกครับ แนวถ่ายคลิปผู้เดียวเนาะ ครับ สไตล์เก่าแหละครับ ลูบหัวหญ้าหัวเมี้ยน พอหัวเมี้ยนหัวหญ้าแล้วมันจั่งค่อยสิเป็นตาเบิ่งครับ ในการเฮ็ดงานสำหรับผมเองก็ว่า แล้วก็ส่วนมากเฮ็ดงานนี่ผมบ่ค่อยได้ลงหางครับผม ผมว่ามันแต่งยาก สั่วสิแต่งหน้าดินได้มันใช้เวลาโดนเติบครับผม สั่วสิได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราปั่นดินมาเลยนี่ ลูบมาเลยนี่ มันสิเฮ็ดง่ายกว่ากันครับ แล้วงานมันก็สิออกมาเป็นตาเบิ่งกว่ากัน สังเกตว่าเราเฮ็ดคราวเดียวนี่ มันสิเริ่มเข้าตาเจ้าของครับผม ครับผม นี่ก็เริ่มแต่งดินแล้วนะครับ เริ่มลูบออกมาแล้ว หมู่นี้ก็สิย้ายมาแล้วครับ โอ้ หน้าแล้ง เริ่มไง ฮูดังเริ่มดำเทียแล้วเด้อบัดนี้ ขากล้องก็ประจำตำแหน่งเฮาคือเก่าครับ กล้องคือบ่ตรงเนาะ เอา ครับผม นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเนาะครับ ไฮ่ล่างนี่ เฮาล้าง ตบกันเทียขึ้น ก็ส่ำที่เห็นนี่แหละครับ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังอยู่หั่น นี่ไฮ่เทิงเฮาเฮ็ด เรียบร้อยเบิดแล้ว เข้าบ้านครับผมบัดนี้